สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนิง ปณิตาโผล่คอมเมนต์ปิ่น เก็จมณีหลังโพสต์แซบแคปชั่นสตอเป็นสองสาวในวงการบันเทิงที่เรียกว่าเป็นที่พูดถึงทั้งคู่อย่างต่อเนื่องถูกโยงเรื่องปัญหาความสั่นคลอนในครอบครัวชีวิตคู่กันมาตลอดในช่วงนี้รวมทั้งยังเป็นคุณแม่สุดสตรองด้วยทั้งหนิง ปณิตาและปิ่น เก็จมณีโดยเฉพาะสาวหนิงเตรียมตัดสินใจกับทางออกชีวิตคู่และเปิดใจอย่างเป็นทางการในรายการคุยแซ่บโชว์วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้โดยหลังจากคุณแม่ลูกสามอย่างแม่ปิ่นได้โพสต์แคปชั่นแซ่บไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาว่าเกิดเป็นแม่คนต้องสตรองไม่ใช่สตรอวงเล็บสตรอเบอรี่ท่ามกลางคอมเมนต์โดนใจกับแคปชั่นแม่ปิ่นทั้งนี้หนึ่งในนั้นก็มีสาวหนิง ปณิตาที่เข้ามาเคลื่อนไหวในโพสต์ดังกล่าวด้วยทั้งนี้หนิง ปณิตาเข้ามาคอมเมนต์กลางโพสต์ของปิ่น เก็จมณีโดยหัวเราะถูกใจพร้อมข้อความว่าชอบชอบขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ